อยากเติมเกมที่ราคาถูกถูกต้อง Elasticshop มีเกมมากมายให้เลือกซื้อนะครับ รวมถึงปลอดภัยบริการดี และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สามารถแอดไลน์รวมถึงทักเฟซแฟนเพจ Elasticshop ได้เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอณจังหวะนี้นะครับผม รวมถึงสามารถกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปของเราได้เลยนะครับผม กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle กับผม NT Channel นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้รีวิวเกมไปคร่าวๆก่อนแล้วก็พามาสุ่มใช่ไหมซึ่งเพชรก็ได้หมดไปแล้วแหละเอาพูดตรงๆเลยเหลือแค่ สี่พัน เพชรเนี่ย และประเด็นคือทุกคนตัวละครใหม่มาพอดีเลยนะครับผมโอ้โหโคตรเสียดายเลยมันไม่ใช่ตัวละครใหม่นะครับผมมันตัวละครเก่าเนี่ยแหละนะครับผมแต่มันมาเป็นในธีมของวันคริสต์มาสนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครก็มาในตู้ rate ทั้งหมดสองตัวละครด้วยกันนะครับผมเป็นระดับสามดาวเลยนะถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเพราะตอนแรกพวกเขาไม่ได้เป็นสามดาวหรอกไอ้พวกนี้นะครับผม รวมถึงนะครับเขาไม่ได้มาแค่สองตัวละครนะครับเขาก็มีตัวละครที่แจกให้กับเราด้วยนะครับก็คือตัวละครแม่มดตัวละครตัวนี้เลยนะครับที่จะมาในธีมคริสต์มาสด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรนะและรวมถึงนะครับตัวละครที่จะสวมชุดคริสต์มาสนะครับก็มีทั้งหมดสามตัวที่เราบอกไปนะครับตู้ rate มีสองตัวมีเอลิกะนะครับผมกับตัวละครเอมิลี่คริสต์มาสนะครับรวมถึงตัวละครแจกฟรีนะครับผมก็คือซานเดียคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะหาได้จากการเล่นภารกิจนั่นเองนะครับผมหรือกิจกรรมของเขานะครับซึ่งเวลากิจกรรมนะครับมีทั้งหมดสิบสามวันด้วยกันนะครับผมก็สามารถมาตีกันได้ซึ่งการที่ได้รับตัวละครนะครับผมโดยการที่เรานะครับมาแลกของก็ได้นะครับผมนี่เลยนะครับก็จะมีตั๋วสุ่มให้แลกด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของทุกกิจกรรมอยู่แล้วนะครับมีทุกๆกิจกรรมเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะก็สามารถเก็บแต้มแล้วมาแลกของกันได้นะครับมีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อัพสัตว์เลี้ยงนะครับอัปเกรดสัตว์เลี้ยงรวมถึงเพิ่มค่าความสัมพันธ์ตั๋วสุ่มทั้งตัวละครแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับรวมถึงก็จะมีพวกนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเศษตัวละครให้กับเรานะครับอ่าวิธีการได้รับเศษนะครับผมสำหรับถุงเท้านะครับเพียงแค่ทุกคนเล่นด่านนะครับผมก็สามารถได้รับแล้วนั่นเองนะครับผมง่ายๆเลยและทำภารกิจนะครับตามที่มันบอกนะครับเพื่อนๆก็สามารถได้รับเพชรฟรีรวมถึงก็จะมีให้สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมระดับกวางอุ้ยกวางเถื่อนโอ้โหโคตรเท่ นี่คือเกมนี้คือแจกหนักมากๆเลยครับผมเห็นไหมมีของเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆก็สามารถนะครับผมอย่าพลาดกันละกันเนาะซึ่งด่านนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะผมแล้วก็มาตีให้ดูเลยละกันนะครับปะนี่นะครับผมได้รับตัวละครด้วยทุกคนโอ้โหก็เกมเนี้ยมันจะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมมาให้เราเล่นอยู่แล้วทุกคนเนาะและพอเราเล่นกิจกรรมชนะนะครับผมมันก็จะแจกตัวละครให้กับเราแบบง่ายๆเลยนะครับผมมันจะแต่ตัวละครที่แจกเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งดาวนะครับผมแล้วให้เราไปอัปเกรดเอาเองนั่นแหละนะฮะอะไรประมาณนั้นไอตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เราเพิ่งได้มานะครับในคลิปก่อนนะครับเลเวล skill ยังไม่ได้อัพเลยอยู่ว่ายี่สิบหกอยู่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรก็หมดแล้วอีกตัวใหม่ก็มาเร็วมากเลยโอ้โห ทำร้ายกันเกินนะฮะ โอเคผมเราเล่นอัตโนมัติไปก่อนละกันนะครับผมมาเรามาดูกันซึ่งด่านก็ไม่ได้ยากมากมายผมก็ผ่านง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะเพียงแค่ชนะนะครับเพื่อนๆก็ได้รับของตามที่มันกำหนดไว้แล้วนะครับผม ก็มีแจกเพชรด้วยนะครับนี่เลยแล้วก็ตัวละครครับผมที่เราต้องการซันเดียคริสต์มาสนะฮะโอ้โหได้รับแล้วซึ่งเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัวละครไอ้สองตัวนั้นน่ะมันเป็นสายอะไรกันบ้างดีกว่าผมยังไม่ดูเลยนะครับว่าตัวเพิ่ม rate drop เนี่ยตัวไหนเก่งแล้วดูไม่เก่งนะครับแต่ผมน่ะอวยเอลิกะมากๆเลยนะครับผมผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะน้องเขาน่ารักมากๆแต่ถ้าพูดตรงๆเลยนะครับทั้งสองตัวละครตัวเนี้ยอีกร่างหนึ่งนะครับแม่งเก่งทั้งสองตัวเลยเว้ยทุกคนเออซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมเอมิลี่นะครับ skill เป็นยังไงดูซิ เป็นการร้องไห้แล้วเอาหมีฟาดของใส่นะครับตัวละครตัวนี้จะมาเป็นอ๋อสายสีฟ้านะครับผมยืนหน้าเป็นสายแท้งเหรอโอ้โหเสียดายว่ะ แม่งเป็นสายแท้งด้วยเสียดายเพราะอะไรเพราะว่าตัวละครที่แล้วที่เราสุ่มไปก็เป็นสายแท้งไง โอ้โห แต่ตัวละครคิดมาตัวนี้น่ารักกว่าน่าจะเอาตัวนี้มากกว่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> ตัวที่แล้วหรือเปล่าโอ้โหเสียดายจัดเลยนะครับไม่คิดไม่ฝันนะฮะว่ามันจะเอามาเร็วขนาดนี้เว้ยทุกคนผมคิดว่าจะมาประมาณกลางกลางเดือนหรือไปเอ้ยประมาณปลายปลายเดือนนะทุกคนนะเออเอลิกะครับทุกคนดูซิเป็นตัวละครใบไม้นะครับผมตีไกลนะฮะเอ้ยอันนี้ก็โอเคอยู่นะครับผมก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราก็ขาดตัวใบไม้อยู่พอดีนะฮะแต่เราดู skill หน่อยละกันนะครับผมว่าตัวละครเขาเป็นยังไงละกันนะครับมา เอลิกะซุ่มน่ารักมากเลยแล้วก็แจกของขวัญไปหนึ่งที อ๋อเป็นตัว buff นะครับน่าจะเป็นตัวละครตัว buff แน่ๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะแต่เราก็อยากได้ว่ะเราต้องมาจัดแล้วกันนะครับผมมีอยู่ สี่พัน เพชรนะครับหน้าสุ่มได้อยู่สอง roll ด้วยกันนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราสุ่มให้ดูเลยละกันนะครับแต่เอาตรงๆมาผมอยากได้ตัวละครตัวนี้เหมือนกันนะเพราะว่าเราเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเลยนะ เราแบบ เพิ่งได้แท้งมาใหม่นะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้นะครับผมอยู่สายเดียวกันด้วยนะครับยังไม่อ่าน skill เลยว่าตัวไหนเก่งกว่านะครับผมแต่ตัวละครนั้นน่ารักดีอ่ะอืม และเอมิลี่ตัวละร่างนี้ก็โหดนะครับผมเป็นสาย cooldown ที่โกงเหมือนกันแล้วก็เป็น sup ที่ดีด้วยฮิวเลือดได้อะไรอย่างนี้นะ เอลิกะตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครแจกฟรีตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็เก่งด้วยนะครับผมยาวๆเลยนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้โอเคเราพูดมากเกินไปละเดี๋ยวมาสุ่มหน่อยละกันนะทุกคนนะเดี๋ยวรำคาญกันมา เริ่มกันเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรการันตีสองดาวหนึ่งตัวละครครับแต่เราไม่หวังสองดาวเราหวังสามดาวครับขอออกก่อนเลยได้ไหมจะได้ไปสุ่มเอมิลี่ต่อครับ ฮึบโอเคครับ อันนี้คือเกลือนั่นเองนะฮะ <laughs> โอเคได้สองดาวมาสองตัวนะครับผมโอ้โหตัวละคร support นะฮะโอ้โหแล้วก็ได้เอมิลี่ร่างธรรมดามาด้วยนะครับผม มาทำไมไอ้บ้านนาล่ะน้องๆ โอ้โหเราไม่ต้องการ ไปสักรอบครับทุกคน กดไปเฮ้ยลุงออกไวมากแต่ขอตัวละครตรง rate นะคือจบเลยเว้ย สี่พัน เพชรนี่คือดวงโคตรดีครับทุกคนขอแค่นั้นพอขอสามดาวตรง rate ปึ๊บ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 ตัวแรกด้วยครับทุกคนนะโมตัสสะครับช็อตนี้ลุ้นลุ้นขอมีคาซินเสียงแบบนี้ไม่น่าใช่และเสียงมันดูแบบไอ้นี่เกินไปเฮ้ยใช่ว่ะใช่ใช่ไหมเปิดกล่องมาเออเรียบร้อยครับผมเอริกานะฮะโอ้โหโคตรดวงดีผมบอกเลยดวงดีกว่าคลิปก่อนอีกนะฮะสุ่มเป็นหมื่นได้ตัวเดียวนี่สุ่มสี่พันนะฮะได้ตัวหนึ่งโอ้ my god ได้แล้วโอ้ไม่รู้ว่าเก่งไหมครับผมแต่ความอวยชนะทุกสิ่งนะฮะโอ้โหดูดิ stack เขาเดือดอยู่นะทำเล่นไปนะถือว่าโอเคเลยครับผมสุดยอดคุ้มแล้วครับผมตอนนี้เราคุ้มแล้วเราได้ตัวเดียวนะครับผมอย่างที่บอกไปครับเกมนี้นะฮะมีการันตีด้วยนะจ๊ะผมนี่นะครับผมสุ่มสองร้อยครั้งนะครับจะได้ตัวละครตัวนั้นไปเลยนะจ๊ะซึ่งเราก็ดวงดีนั่นเองนะครับแต่การที่ขึ้นสี่ดาวเนี่ยมันก็ช่วยเราเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันจะได้รับเอฟเฟกต์ skill ตัวที่โกงมากๆเลยนะครับให้กับทีมของเรานะฮะก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวเราไปตี arena สักรอบละกันนะครับผมก่อนที่จะไปนะครับผมไปสัก map สัก map สิเริ่มเกมไปเลยครับพลังเขาน่าจะเดือดกว่าเราเอ้ยเราพลังเรามากกว่านะครับผมแต่เวลเขาเยอะกว่าเรานะฮะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าตัวละครโซเนียจะแบกเราได้หรือเปล่าครับผมมาเริ่มเกมมากันก่อนเราตบไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมแล้วเราก็เป่าคาถาไปนี่เนี่ย สี่พันสามร้อย แล้วก็เป่าคาถาอีกหนึ่งรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ฟาดฟาดฟาดไปโอ้เกือบตายนะครับผมตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเคาน์เตอร์กลับมาแน่นอนครับสร้าง buff มาก่อนและไงอุ้ยเรา buff รัวๆตีมาสุดยอดเลยโอ้โหเอาแต่แท้งปล่อยมาตอนนี้เราได้เปรียบอยู่ครับเพราะว่าเขามีแต่แท้งเยอะเกินไปหน่อยนะฮะทำให้ turn มันเล่นยากยังไงล่ะเราก็ยิงธนูระเบิดตุ้มเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งแล้วแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงฟาดไปหนึ่งรอบแล้วก็ตีธรรมดาไปแล้วก็ยิงหน้าแหกไปซึ่งตอนนี้ก็ใกล้แล้วฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเคาน์เตอร์กลับมาหรือยังฝ่ายตรงข้ามสวนมานิดนึงนะผมไปจิ้งจอกแล้วฝ่ายตรงข้ามก็ตีมาสร้างโล่มาอีกแล้วโอ้โห support เยอะจริงๆไอ้ฝั่งนู้นแต่แรงนะ buff เขานี่แรงมากๆเลยนะครับไอ้จิ้งจอกเนี่ยประมาทไม่ได้นะฮะโอ้โหปืนธนูเราเกือบตายและยังไงต่อครับเรา buff ฮิวมาก่อนนะฮะแล้วก็ ultimate เลยละกันนะครับเอา cooldown ไปกินโบะไปหนึ่งทีนะครับทำ damage ได้ด้วยและยังไงต่อครับอ้าวคาถามาแล้วครับผมเดี๋ยวเราปล่อยคาถาเลยไหมโอ้โหยังไม่ปล่อยคาถาทุกคน ulti เรามาถึงสามตัวละครด้วยกันนะฮะ ขอใช้ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งจบโอเคครับผมโดนพิษตายไปแลกเลือดกันไปนะครับผมแล้วเราก็เป่าคาถาน่าจะตายแล้วแหละ สองหมื่น กว่านะครับผมตัวคาถาเรานี่ก็อวยเหมือนกันนะฮะเป็นสี่ดาวตัวเดียวของเราเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวคาถาตรงนี้ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับผมเลยเรียกแบบนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับซึ่งโอ้โหไอ้ทันไอ้จิ้งจอกนี่แปลกมากๆเลย ห้าหมื่น กว่านะครับ damage โคตรเดือดโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับที่เราพาเพื่อนๆนะครับมาดูกิจกรรมวันคริสต์มาสนั่นเองนะฮะซึ่งก็สุ่มแล้วก็ดวงไม่เกลือนะครับผมได้ตัวละครที่เราปรารถนาด้วยละกันนะครับใครอยากดูรีวิวก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันเดี๋ยวผมก็จะมาจัดทำให้ละกันนะและเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.